ทุกคนครับถ้าพูดถึงเรื่องของการดีดกีตาร์การตีคอร์ดกีตาร์แล้วก็ดีดลงเพียงอย่างเดียวเนี่ยทุกคนคิดว่ามันน่าสนใจไหม มันก็คงไม่น่าสนใจหรอกมั้งเพราะว่า ดีดรูปแบบนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นฝึกของนักกีตาร์มือใหม่เราอาจจะเคยฝึกเพื่อนๆหลายคนเคยฝึกไหมฮะอย่างเช่น ดีดลงหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ย นะครับก็คือพยายามที่จะให้ได้รู้ว่าอ๋อจังหวะเสียงติ๊กตอกตอกตอกหรือว่าดีดให้มันพร้อมกับ metronome ไม่ผิดถ้าจะเป็นนักกีตาร์มือใหม่แต่ถ้าดีดจนคล่องมือจนระดับหนึ่งแล้วจะมาดีดอยู่แบบนี้มันก็ไกลๆอยู่ใช่ไหมแต่ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ แสดงโชว์ให้ดูว่าบางทีการดีดลงอย่างเดียวนี่มันก็น่าสนใจอยู่นะนะครับน่าสนใจขนาดไหนลองดูฮะ อ่านี่ก็คือเป็นการสาธิตนะครับแต่ผมไม่ได้ดีดโดยปิกนะรอบนี้ก็คือเอามือดีดนะฮะก็คือกวาดลงไปเลยนะครับนิ้วชี้กลางนางเนี่ยนะครับ ตวัดอย่างนี้นะครับเพราะว่าดีดลงอย่างเดียวอยู่แล้วใช่ไหม คือดีดอย่างเงี้ยมันจะ <coughs> มีสิ่งที่สังเกตได้อยู่ก็คือสองอย่าง หนึ่งละเป็นการดีดลง ดีดลงหนึ่งห้องก็ตามนะครับใน A minor เนี่ยแต่ จะดีดลงอยู่เจ็ดครั้ง จะดีดลงอยู่เจ็ดครั้งแต่ในเจ็ดครั้งนี่จะแบ่งออกเป็นสองชุด หนึ่งนะครับดีดลงอยู่เจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แต่แบ่งออกเป็นสองชุดชุดแรกคือดีดสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หยุดไว้หน่อยนึงให้มันเหลื่อมๆหน่อยนึง ชุดที่สองก็ดีดหนึ่ง สอง สาม ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็หยุดไว้หน่อยนึงแล้วก็หนึ่ง สอง สามก็สูตรมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะแต่ ส่วนที่สองอันนี้สำคัญเลยแล้วผมคิดว่าก็ยากในระดับหนึ่งถ้ายังไม่คุ้นชินวิธีการลงน้ำหนัก เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับไดนามิก การดีดทั้งเจ็ดครั้งเนี่ยจะมีเสียงหนักกับเสียงเบา จะไม่เท่ากันนะครับ อ่านะครับจะไม่เท่ากัน สี่ครั้งแรกหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยก็คือ หนึ่งกับสี่เนี่ยให้ดีดแรง หนึ่งกับสี่ให้ดีดแรงครับแต่สองกับสามให้ดีดเบา แรงหนึ่งแล้วก็สอง สามแล้วก็สี่อย่างนี้ ฝึกส่วนแรกก่อน อย่างนี้ แรงแล้วก็เบา แรง แรงเบาเบาแรง แรงเบาเบาแรง เออนะครับต่อมาไอ้สามเม็ดสุดท้ายก็คือ อันนี้ให้ดีด เบา แรงแล้วก็เบา นะครับสามเม็ดสุดท้ายก็คือเบา แรงแล้วก็เบา อะไรมันจะยากขนาดนั้นใช้ปากกาใช้กระดาษจดเอาไว้ นะครับจดจดสูตรเอาไว้ ดีดทั้งหมดเจ็ดครั้ง แบ่งเป็น สองชุดชุดแรก ดีดสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ เว้นไว้หน่อยนึงชุดที่สองดีดสามครั้งหนึ่ง สอง สามจด แล้วก็สเต็ปของการดีดหนักเบา สี่โน้ตแรกดีดแรง หนึ่ง แล้วก็สอง สามเบา แล้วก็สี่มาแรง อ่านะครับห้ามาเบา หกมาแรงแล้วก็เจ็ดเบา แหมฟังดูมันทำไมมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน ถ้าฟังแบบนี้มันมันอาจจะฟังไม่ออก ก็คือถ้าฟังผ่านหน้าจอผ่านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใส่หูฟังช่วยได้นิดหนึ่งแบบไม่รู้นะครับแต่ลองไปทำเอง ผมว่ามันมันก็ มันก็โอเคอยู่นะ นะครับมันก็คือมันมีมันมีเอกลักษณ์อะ เราอาจจะมองว่าอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ดีที่ดีที่สุดนะเพียงแต่ว่าอยากจะหาข้อแตกต่างมาให้ได้ลองฝึกลองเรียนรู้กันเข้าใจอยู่ว่าการดีดเนี่ยมันการตีคอร์ดเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับจะลงขึ้นจะสะบัดจะอะไรต่างๆมากมายเนี่ยแต่นี่เพียงเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ เคยทำกันไหมนะครับถ้าคนที่เคยแล้วก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเนี่ยลองเปิดใจมาลองมาลองทำดูนะครับ ก็เอาคอร์ดอื่นก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์ดเดียวกับผมก็ได้เป็นเอาคอร์ด G ก็ได้ อ่านะครับอ้าวเล็กๆน้อยๆนะครับลองไปต่อยอดไปฝึกกันดูครับทุกคน